กฎแห่งกรรม เรื่อง ทำบุญแก้ไขบาป ก่อนที่จะศึกษาเรื่องทำบุญแก้ไขบาปนี้ ก็ขอชี้ประเด็นสำคัญในเรื่องของทำบุญแก้ไขบาป ซึ่งมีการกล่าวถึงกันมาก ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะโดยทั่วไปแล้วจะเข้าใจว่า บาปที่เกิดจากการกระทำชั่วมีผลเป็นวิบากแล้วนั้น ไม่สามารถล้างได้ จึงเชื่อว่าบาปล้างไม่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะหมายถึงบาปเป็นลักษณะที่เป็นผล แต่ในกรณีของวิชากฎแห่งกรรมนั้น ไม่ได้หมายถึงบาปในลักษณะดังกล่าว แต่หมายถึงการกำจัดกิเลสตัวก่อให้เกิดบาป อันเป็นความหมายในลักษณะที่เป็นเหตุ ซึ่งจะได้มีความเข้าใจ ที่ตรงกัน อย่างที่ทราบกันดีแล้วว่า แม้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงสอนให้มนุษย์ละความชั่วกระทำแต่ความดี และทำจิตใจให้ผ่องใส เพื่อการกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป แต่ในการดำเนินชีวิตจริงของมนุษย์โดยทั่วๆไป ไม่ได้ทำความดีแต่เพียงอย่างเดียวได้ตลอด แต่มักจะทำความดีปนกับความชั่วสลับกันไป ดังนั้น เวลากรรมส่งผล ก็จะส่งผลไม่ต่อเนื่อง จะส่งผลสลับปรับเปลี่ยนกันระหว่างบุญกับบาป ตามการกระทำของแต่ละบุคคลนั้น บางครั้งบางคนกำลังเจริญในหน้าที่การงานมีชีวิตที่อยู่ดีๆ แต่บาปก็มาตัดรอน ให้ชีวิตต้องมาพบกับอุปสรรคแบบทันด่วน ทำให้เกิดคำถามที่กล่าวถึงกันมากทำดีไม่ได้ดี นอกจากคำถามนี้แล้ว เรื่องการล้างบาปในกรณีที่ทำความชั่วมากกว่าความดี คือนึกถึงความดีไม่ค่อยจะออก จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร เพื่อให้ชีวิตดำเนินไปได้อย่างมีความสุข เสมอต้นเสมอปลาย เพราะบาปกรรมที่ทำไปแล้วไม่สามารถล้างได้ แม้จะยังไม่สามารถทำความดีให้ยิ่งยวดได้ ก็จัดอยู่ในขั้นล้างบาปได้ก็ตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้กระทำดีอย่างต่อเนื่อง จนความดีนั้นเต็มเปี่ยม สามารถกำจัดกิเลสตัวก่อบาปให้หมดสิ้นไปได้ จึงจะได้ชื่อว่า สิ้นสุดกิจของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น วิธีแก้ไขบาปอกุศลที่ได้กระทำลงไปแล้ว ตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือ ต้องเห็นโทษของบาปกรรมนั้นแล้วยอมรับผิดเสียก่อน และก็ตั้งใจว่าจะไม่กระทำความผิดอย่างนั้นอีก วิธีการแก้ไขต่อไปก็คือ ต้องฝึกทำความดีให้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้คุ้นเคยกับการทำความดีกระทั่งมีบุญมากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง ทำให้ผลแห่งกรรมที่ไม่ดีตามส่งผลไม่ทัน ดังที่ผู้รู้ในทางพระพุทธศาสนาใช้คำว่าการละลายบาป แม้ยังแก้ไขบาปตามในของพระพุทธศาสนาดังที่กล่าวมาแล้วได้ไม่หมด แต่สามารถที่จะละลายบาปให้เจือจางลงได้บ้าง เพราะหากไม่กระทำดีให้ยิ่งขึ้นไปแล้ว โอกาสที่บาปจะส่งผลก็มีมากขึ้น เมื่อบาปนั้นส่งผลแล้ว จะให้ทำความดีได้อย่างเต็มที่ก็เป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียว วิธีการละลายบาปนี้มีกล่าวไว้ใน โลนกะสูตร ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายต่างว่าคนใส่เกลือลงในถ้วยน้ำเล็กๆหนึ่งกำมือท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากระไร อันน้ำน้อยในถ้วยน้ำนั้น จะกลายเป็นน้ำเค็มไม่น่าดื่มไป เพราะเกลือกำนั้นใช่ไหม ภิกษุได้ตอบว่าเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าน้ำในถ้วยนั้นมันมีน้อยจึงเค็มได้ เพราะเกลือกำนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ต่างว่าคนใส่เกลือกำนั้นขนาดเดียวกันนั้นลงไปในแม่น้ำคงคาท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากระไร น้ำในแม่น้ำคงคานั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มดื่มไม่ได้เพราะเกลือกำนั้นใช่หรือไม่ ภิกษุได้ตอบว่า หามิได้พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเพราะเหตุอะไร ภิกษุตอบว่าเพราะเหตุว่าน้ำในแม่น้ำคงคามีมาก น้ำนั้นจึงไม่เค็มเพราะเกลือกำมือนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าฉันนั้นนั่นแหละภิกษุทั้งหลาย อันบาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำไปแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปได้ จากพระสูตรนี้ทำให้ทราบวิธีการแก้ไขบาปที่เกิดจากการกระทำที่ไม่ดีที่เรียกว่าการละลายบาปก็คือ การตั้งใจกระทำความดีสั่งสมบุญให้มากเข้าไว้ให้บุญกุศลนั้นมาเจือจางบาปที่ได้ทำไว้น้อยลงไปได้การทำบุญก็อุปมาเหมือนกับเติมน้ำ การทำบาปอุปมาก็เสมือนกับเติมเกลือ เมื่อเราทำบาปบาปนั้นก็ติดตามตัวเราไป ไม่สูญหายไปไหน ไม่มีใครไถ่แทนได้ ฉะนั้น เราจะต้องหมั่นสร้างบุญกุศลใหม่ๆให้มากขึ้น เพื่อมาเจือจางบาปให้หมดฤทธิ์ลงไปให้ได้ อุปมาเหมือนเกลือกับน้ำในแม่น้ำ แม้เกลือจะยังมีอยู่ไม่ได้สูญหายไปไหน แต่ก็ไม่มีผลที่หนักมากนัก ถึงแม้ว่าจะเจือจางบาปด้วยความดีได้ ถึงอย่างนั้น บางคนแม้จะรู้ว่าอะไรเป็นความดี แต่ไม่ยอมกระทำหรือทำได้ก็เพียงเล็กน้อย เพราะไม่อาจฝืนอำนาจกิเลสได้ การทำความดีให้มากๆเพื่อไปละลายบาปกรรมจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ดังนั้น วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ทำบาปไม่ทำชั่วทั้งปวง หรือพยายามทำบาปให้น้อยที่สุด ด้วยการมีสติพิจารณาผลดีผลเสียให้รอบคอบก่อนลงมือกระทำในสิ่งใดลงไปทุกครั้ง ปุถุชนทั้งหลาย อันนายพรานแกะหรือคนฆ่าแกะบางคน อาจจะฆ่ามัดย่างหรือทำตามประสงค์ ซึ่งแกะที่ขโมยเขามาได้ แต่บางคนไม่อาจทำอย่างนั้น นายพรานแกะหรือคนฆ่าแกะเช่นไร จึงอาจฆ่ามัดย่างหรือทำตามประสงค์ซึ่งแกะที่ขโมยมาได้ บางคนเป็นคนยากจน มีสมบัติน้อยมีโภคะน้อย พรานแกะหรือคนฆ่าแกะเช่นนี้อาจฆ่ามัดย่างซึ่งแกะที่ขโมยเขามาได้ อันนายพรานแกะหรือคนฆ่าแกะเช่นไรไม่อาจทำอย่างนั้นได้ บางคนเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก เป็นมหาอมาตย์พรานแกะหรือคนฆ่าแกะเช่นนี้ไม่อาจทำอย่างนั้นได้ มีแต่ว่าคนอื่นมักจะประนมมือขอกับเขาว่า ท่านผู้นิรทุกข์ท่านโปรดให้แกะหรือทรัพย์ค่าซื้อแกะแก่ข้าพเจ้าบ้างดังนี้ ชั้นใดชั้นนั้นเหมือนกัน ปุถุชนทั้งหลาย บาปกรรมแม้มีประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้น นำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมแม้มีประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้วกรรมนั้น ก็เป็นทิฏฐธรรมเวทนิยกรรมไม่ปรากฏผลมากต่อไป ปุถุชนทั้งหลาย ใครกล่าวว่าคนทำกรรมอย่างใดๆย่อมเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนใครกล่าวว่าคนทำกรรมอันจะพึงให้ผลอย่างใดอย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ก็ย่อมปรากฏขึ้นนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ